คนกับวัวเนาะ
ไอ้ที่แพงก็คงจะอันนี้แหละมั้ง
อันนี้ใช่ไหม
ใช่นี้แหละ
ดูดิ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร วันนี้เรามากับแดงเพิ่มโชควัวที่เปิดตัวไปได้ระยะหนึ่งแล้ว เราเคยเห็นเซียนเห็นหลายๆคนเห็นพี่น้องเกษตรกรทั้งตัววัวเองทั้งคนที่ใช้น้ำเชื้อทั้งลูกเขาเอง แต่เรายังไม่เคยคุยกับเจ้าของคนล่าสุดเนาะวันนี้มีโอกาสมาพูดมาคุยมาสอบถามมาสารทุกข์สุขดิบวัว คนแล้วก็ อนาคตของแดงเพิ่มโชคตัวนี้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ ขออนุญาตพี่กบเนาะ
ครับ
เรียกว่าเปิดตัวเต็มรูปแบบเลยกับเจ้าของแดงเพิ่มโชคนะครับพี่กอบคุยกับพี่น้องเกษตรกรสักนิดนึงทักทายแนะนำตัวนิดนึง
ครับผม อืมทำไม่เป็น
<laughs> ชื่ออะไรล่ะชื่ออะไรพี่กบ
อ๋อชื่อกบครับ
ชื่อกบนะถ้าพี่น้องเกษตรกรเรียกกันในงานเห็น
ครับ
ในสถานที่ต่างๆเรียกกบนะครับ
ครับผม
ส่วนชื่อฟาร์มเนี่ย
อนันตชัยฟาร์ม
อนันตชัยฟาร์ม
ครับผม
สุพรรณเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวใครอยากเข้ามาดูเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ใส่เบอร์โทรไว้ให้อีกคนหนึ่งแม่บ้านไหม
ครับ
แม่บ้านนั้นเขาพูดเก่งมากขออนุญาตนะครับแม่บ้านถือพูดเลยก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แม่บ้านชื่ออะไรเนาะเนี่ย
ชื่อก้อยค่ะ
ชื่อก้อยนะพี่ก้อยใครขยับมาด้านหน้าสักนิดหนึ่งก็ได้ พี่ก้อย หนึ่งใน ผู้ control แดงเพิ่มโชคเนาะ
ค่ะ
พี่ก้อย ถามจริงรู้สึกยังไงที่เห็นแฟนซื้อวัวตัวนี้มาเนี่ย
ก็ตอนแรกก็ว่าราคามันแอบสูงก็เลยแบบว่า ก็ยังมีการคุยกันบอกว่าคือแบบมันจะไอ้นี่หรออะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอเขาได้มาแล้วก็ ต้องยอม
ตอนนี้ยอมแล้ว
ต้องยอมค่ะ
ได้มากี่เดือนแล้วอยู่กับเราอยู่กับพี่ ก้อยพี่กบ
ประมาณ6 เดือนค่ะ
6 เดือนแล้วเนาะ เป็นยังไงบ้าง6 เดือนเนี้ยที่อยู่กับเขานี่
ก็เขาก็อยู่แต่กับวัวค่ะมากกว่า
อ๋อ เขาอยู่กับวัวไม่อยู่กับเราแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ตายแล้วพี่กบก็คือ ชีวิตเหมือนเปลี่ยนจากวัวพันหนึ่งมาอีกวัวพันหนึ่ง
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันเหมือนวัวบาร์มันพันตัวเดิมไหม
ใช่ค่ะ ตัวเดิมเนี่ยเขาจะมีความดุกว่าแต่ตัวนี้เขาเชื่องกว่าไม่ค่อยเกรี้ยวกราดอันนั้นเขาจะโมโหร้าย
อ๋อ นี่ คือคำตอบใน ความบริสุทธิ์ใจที่แบบสัมผัสมาเลยเพราะเขาเป็นผู้หญิงเขาไม่ได้ใช่ไหมกับบัวเนี่ยเขาคือเป็นสัตว์เลี้ยงของ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เป็นสัตว์เลี้ยงของแฟนแต่ว่าบัวก็เราก็พอรู้ได้ว่าเขาอะไรยังไงใช่ไหม
ค่ะพอรู้บ้าง
ทีนี้ เมื่อกี้เห็นแอบจะได้เงินเหรอเขาบอกไหมว่าซื้อมาเป็นล้านเนี่ย
ตอนแรกไม่ได้บอกค่ะไปเอามาแล้วถึงจึงจะบอก
อ้าวแล้วทีนี้เหมือนกับที่บอกใช่ไหมเหมือนกับที่ว่ารู้สึกใช่ไหมเอ๊ะทำไมแพงจังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้รู้สึกว่ายังไงบ้างพอมาถึงวันนี้เนี่ยกับราคานี้
ก็คงคิดถูกแล้วเพราะว่าแบบว่ากระแสเขาก็กำลังมาตัวนี้ด้วยอะไรอย่างงี้ทีนี้ก็แบบตอนแรกที่มาแบบว่า
<laughs> ใช่ไหม
มันยังไงล่ะก็คือแบบว่าเหมือนเขามาสร้างใหม่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราก็อ่ะตามใจเพราะว่า ทางความชอบของเขาอะไรอย่างงี้ไงก็เลยให้เขา
ทีนี้เรื่องเงินมันไม่สำคัญแล้วใช่ไหมตอนนี้เห็นแฟนมีความ
<laughs> ก็
อย่าบอกนะว่าไม่สำคัญ
<laughs> สำคัญค่ะ
<laughs> สำคัญเหมือนกันนะครับเนี่ย
<laughs> สำคัญ ดูแลยิ่งกว่าลูกอีก
แล้วพอขายน้ำ ใช่ไหม
ใช่
ดูแล คุกคีมาก แล้วตอนนี้ขายน้ำเชื้อได้ไปรู้สึกว่าเกือบไล่ๆ 2,000 หลอดนี่เราได้ในส่วนไหนบ้าง ได้หยิบใส่ปงใส่เป๋าบ้างไหม
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่เขากับพ่อลงจ้ะ
อ๋อกับทีมงานเลยเนาะ
ใช่ ใช่อันนี้จะแบบเป็นหลังบ้านให้เขาแบบคอยโปรโมทบ้างนู่นบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อคอยถ่ายให้พี่น้องเกษตร่กรที่ตามดูบ้าง
ใช ใช่ค่ะ
อ๋อส่วนเรื่องซื้อขายนี่เราไม่ได้เข้าไปยังจุดนั้นเลย
อ่าไม่ ได้ไปถึงตรงนั้นค่ะจะเป็น เขาสองคนมากกว่า
ก้อยดูออกไหมว่าความงามอะไรยังไงตัวใหญ่หูยาวๆอะไรยังไงดูออกไหมครับ
ก็ พอดูรู้บ้างค่ะเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะเพราะว่าส่วนใหญ่จะแบบว่าจะเขาจะมากกว่าค่ะ
อ๋อ
ใช่
เราก็รู้แค่ว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงที่เชื่องใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะ
เชื่องกว่าตัวเดิมเนาะ
ตัวเดินเข้าใกล้ไม่ได้เลย
วาง อ๋อใช่ไหมไอตัวแดงๆบาร์มันตัวนั้น
อ่าเลซันค่ะ
เลสันตัวนั้น
เลซัน
พอมาเจอ แดงเพิ่มโชครู้สึกว่ามันแตกต่างในความเชื่อของเราอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าตัวเก่าเขาจะมาทำแบบนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้เลย
ใช่ไหม จะมารูปมาคำแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทีนี้เรามองอนาคตยังไงทีนี้ว่าเราอยากได้อะไรจากเขาบ้างอยากได้ตังค์ไหมหรืออยากได้
อยากได้ตังค์เป็นลำดับแรกค่ะ
ตังค์นะพี่กบเขาอยากได้ตังค์นะ
ค่ะ แล้วก็อยากสร้างชื่อให้เขาด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็เป็นวัวที่แบบว่ามีชื่ออยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แบบว่ามาอยู่นี่ก็แบบให้ทำเงินทำทองเยอะๆเพราะว่าหมดไปเยอะเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ใช่ไหมก็พี่กบฟังนะครับพี่กบ <laughs>
<laughs> หมดไปเยอะ
พี่ ก้อยแล้วอยากขายไหมเนี่ย
อะไรนะคะ
อยากขายไหม
อ๋อเจ้าของเขาคงไม่อะค่ะ
แล้วเราล่ะ พี่กบไม่ขายอยู่แล้วพี่กบอ่ะ ก้อยก็คง
ก็ต้องตามใจเขาค่ะ
ตามนั้นเนาะ อยากให้เขาอยู่คอกยาวจน สุดท้ายบ้านปลายเขาเลยไหมหรือว่ามีโอกาสจะอยู่
ค่ะก็คงจะอย่างนั้น
ใช่ไหม
อยู่ยาวไปเลย คงไม่ไปไปบ้านไหนแล้วแหละคงอยู่บ้านนี้ตลอด <chuckles> ค่ะ
เขาอยู่บ้านนี้ตลอด พี่ก้อยในนามของ อนันตชัยฟาร์มฝากพี่น้องเกษตรกรสักหน่อยนึงทั้งสองท่านเลยครับ
ค่ะ ก็ฝากพี่น้องชาววัวด้วยนะคะเพราะว่าคือแบบว่าเป็นน้องใหม่ที่แบบว่าเพิ่งหัดเข้าวงการนี้อะไรเงี้ยก็ฝากเจ้าแดงเพิ่มโชคไว้ด้วยค่ะฝากติดตามด้วย
รวมถึงฟาร์มเราด้วยน้อยเข้ามาดูวัวแม่พันธุ์ก็ได้พ่อพันธุ์ก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่ายินดีต้อนรับที่ฟาร์มเปิดตลอดค่ะเพราะว่าแฟนอยู่ตลอดเช้ามาเนี่ยลืมตามาแล้วที่ฟาร์ม
เนาะ ใช่ไหม คือถ้าแฟนหายไปนี่ไม่คือไม่ต้องห่วงเลยว่าจะอยู่ไหน
ใช่ค่ะกลับบ้านแบบว่ามีแต่กลิ่นวัวมาตลอดเลยใช่ไม่มีกลิ่นอื่น
จริงเหรอ พี่ก้อยแล้วพี่ก้อยคุกคีอะไรเขาได้ไหมทุกวันนี้จับอะไร
ก็ได้บ้างค่ะได้ได้
อ๋ออย่างนี้อ๋อ นั่นไงนี่คือความ นี่คือความสัมพันธ์ความคุ้นเคยของคนกับวัวเนาะ
นี่ไง ไอ้ที่แพงก็คงจะอันนี้แหละมั้ง
อันนี้ใช่ไหม
ใช่นี้แหละ
ดูดิ อะไรพี่โกล่ะพี่โกอยากพูดอะไรสักหน่อยไหม
อ่ะเอาปะ
ไม่ละครับ
ไม่แต่เขาพูดไม่เก่ง
ให้แฟนพูดอย่างเดียว
แฟนจะเป็น present ที่คิก
เป็นหลังบ้านให้เขาทำเพจทำประชาสัมพันธ์อะไรอย่างงี้ค่ะ
เก่งมาก ใช่ไหม แล้วออกงานเราต้องไปเอง
ก็ไปช่วยเขาค่ะ
เนาะเป็น
เป็นหลังบ้านให้เขา
ไปช่วยเขา ก็ถ้างั้นก็เนาะ หมดหรือยังอยากฝากอะไรอีกไหมเผื่อน้ำเชื้อใครอยากได้
หมดแล้วค่ะ แค่ฝากน้ำเชื้ออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าติดต่อได้ค่ะเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรให้แล้วก็มีเพจฝากติดตามเพจแดงเพิ่มโชคด้วยค่ะมีแล้ว
เนาะ เพจแดงผู้โชคโดยตรงเลยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
กับที่อยู่เราใส่ลิงก์ใส่อะไรมาอันไหนตัวไหนตัวไหน เดี๋ยวนะ ตัวนี้นะถ้าเป็นเพจคือเพจตัวนี้เลยนะครับเข้าไปติดตามกันเข้าไปดูความเคลื่อนไหวเข้าไปดูความสมบูรณ์เข้าไปดู ผลงานเขา
ค่ะ
จะได้เอาไปผสมกันเนาะแต่ถ้าอยากมาดูตัวจริงก็เข้ามาที่
ค่ะ อนันตชัยฟาร์มค่ะ
มันที่อยู่เลยนะพี่ก้อย
อำเภอศรีประจันค่ะ
ศรีประจันสุพรรณบุรี
สุพรรณค่ะ
เนาะโอเคโอเค
ถ้ามาไม่ถูกติดต่อได้ตามเบอร์โทรค่ะถามทางได้
เบอร์โทรก็ได้หรือ Facebook ก็ได้เพจก็ได้หมดเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ทุกวันนี้โลกมันกว้างพี่น้องเกษตรกรทั้งนั้นวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะพี่โกแล้วคุณก้อยที่ให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นวัวได้สืบต่อสายพันธุ์จากประเทศบราซิลตัวนี้เป็นหูยาวและเวอร์ชันไทยแล้วขอบคุณมากครับทั้งสองท่านขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ